สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและก็รวมไปถึงนะครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับวันหยุดยาวนะฮะต่อเนื่องหลายวันครับมหาสงกรานต์ในปีนี้ด้วยซึ่งแน่นอนใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวของเทปมหาสงกรานต์นะฮะหรือว่านางสงกรานต์เราเคยทำรายการไขปมผ่านเลนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูเรื่องราวนะครับของนางสงกรานต์นะฮะในรายการไขปมผ่านเลนได้นะครับใน YouTube Channel ค้นหา playlist ของไขปมผ่านเลนได้เลยส่วนในช่วงนี้นะครับใครที่ติดตามรับชม Online นะครับอยากจะเปลี่ยนไปแนวการฟังแบบพอดแคสต์นะครับคุณสามารถเข้ามาในเว็บไซต์ Online พร้อมกันนั่นคือ police tv dot tv นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่หน้า Live Streaming นะฮะแล้วก็ปิดหน้าจอของเพจฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันพาคุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราววันนี้ดีกว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทางรัฐบาลเองนะครับดำเนินมาตรการนโยบายในการปรับใช้นะฮะแล้วก็แก้สถานการณ์ถนนพระรามสองครับให้แล้วเสร็จภายในปี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ให้ได้มากที่สุดนะฮะระหว่างที่นายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยกำลังดำรงตำแหน่งอยู่นั่นเองแต่ใครจะไปคิดคุณผู้ชมครับว่าเรื่องราวของถนนพระรามสองนะฮะถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมครับทราบไหมฮะว่าปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีของถนนพระรามสองนะฮะในการก่อสร้างแล้วก็แน่นอนนะครับก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมามากมายก่ายกองในพื้นที่ถนนพระรามสองไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกลงมาใส่ คนจนเสียชีวิตหรือแม้กระทั่งคนงานหล่นลงมาจนเสียชีวิตหรือแม้กระทั่งรถชนกันนะครับหรืออะไรก็ดีจนกลายเป็นพื้นที่อาถรรพ์ของถนนพระรามสองเพราะว่า หลายคนบอกว่าพื้นที่ตรงนี้สร้างยังไงก็สร้างไม่เสร็จเพราะเพราะเหตุใดคุณผู้ชมครับถึงสร้างไม่เสร็จผมเองก็อยากรู้เหมือนกันแต่เรื่องราววันนี้ที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นคุณผู้ชมช่วงแรกติดตามจากตัวอย่างรายการกันก่อนครับ
เพราะถนนเส้นนี้สร้างมาสิบกว่าปีแล้ว ถึงตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ
ถ้าพูดถึงถนนพระรามที่สองนะครับหลายคนอาจจะเอาไปเล่นเป็นมีมนะฮะนั่นคือห้าสิบปีที่ผ่านมาสร้างแบบไหนวันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นเป็นมีมตลกหรือบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องราวของพื้นที่อาถรรพ์หรือเปล่าอาจจะเป็นกรณีคล้ายๆกับการสร้างไม่เสร็จเหมือนเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวแล้วก็มัสยิดกรือเซะในพื้นที่จังหวัดยะลาหรือไม่ที่อยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างปัตตานียะลา บางคนก็เอาไปเชื่อมโยงนะฮะแล้วก็ประติดประต่อเป็นเรื่องราวอาถรรพ์เกิดขึ้นมาหรือว่าที่คนงานเสียชีวิตหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าก็ไม่อยากให้ถนนพระรามที่สองตรงนี้มันสร้างเสร็จหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับผมเองก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในเรื่องนี้เหมือนกันแต่ช่วงแรกครับพาคุณผู้ชมไปติดตามนะฮะและทำความรู้จักกับถนนเส้นพระรามที่สองเป็นถนนสายหลักนะครับสู่ภาคใต้กันก่อนแล้วกันครับที่เรียกได้ว่ามีปัญหาให้แก้แบบรายวันกันเลยทีเดียวครับ
ย้อนประวัติถนนพระรามสองหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบห้า สายดาวคะนองวังมะนาวเป็นถนนที่ตัดผ่านกรุงเทพมหานครครับไปจังหวัดสมุทรสาครและก็จังหวัดราชบุรี เป็นเส้นทางหลักนะครับที่มุ่งสู่ภาคใต้ของประเทศไทย ถนนพระรามสองแยกจากถนนสุขสวัสดิ์ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขที่สามศูนย์สามในพื้นที่เขตจอมทองและตัดผ่านพื้นที่เขตบางขุนเทียนผ่านจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสงครามแล้วสิ้นสุดที่ถนนเพชรเกษมซึ่งเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่ บริเวณทางแยกต่างระดับวังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ถนนสายดังกล่าวครับมีระยะทางที่ผ่านในพื้นที่ต่างๆอย่างกรุงเทพมหานครระยะทางประมาณ สิบสี่จุดหกหก กิโลเมตร จังหวัดสมุทรสาครระยะทาง สามสิบเก้าจุดสองหนึ่งห้า กิโลเมตร จังหวัดสมุทรสงครามระยะทาง ยี่สิบหกจุดเก้าห้าหนึ่ง กิโลเมตร และจังหวัดราชบุรีนะครับระยะทางประมาณ สามจุดสองหนึ่งห้า กิโลเมตร รวมระยะทางประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตรครับ ทั้งนี้ถนนพระรามอื่นๆอย่างเช่นถนนพระรามที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า และหก รวมไปถึงถนนพระรามที่เก้า อยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ยกเว้นว่าถนนพระรามสองนั่นเป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวงแห่งประเทศไทย เราจะขอย้อนกลับไปในอดีตครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ถนนพระรามที่สองเนี่ยเริ่มก่อสร้างในสมัยรัฐบาลนะครับของจอมพลถนอมกิตติขจร และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่มุ่งสู่ภาคใต้ จะสามารถช่วยย่นระยะทางที่สั้นกว่าถนนเพชรเกษมนะครับประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จึงทำให้ประชาชนนะครับใช้เส้นทางนี้แทนถนนเพชรเกษม ในช่วงระยะแรกเป็นทางหลวงแผ่นดินขนาดสองช่องจราจรสวนทางกันมาต่อมาครับเมื่อมีผู้สัญจรไปมาบนถนนเส้นสายนี้ ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ อีกทั้งสภาพพื้นที่ที่เป็นบริเวณดินอ่อนตลอดสายทาง ผ่านท้องทุ่งนาเกลือสวนมะพร้าว จึงเป็นสาเหตุทำให้คันทางนั้นมีการทรุดตัว ดินอ่อนสูง มีน้ำท่วมเป็นช่วงๆ ผิวจราจรในเกิดความเสียหาย ผู้ใช้เส้นทางก็ได้รับความเดือดร้อนมากครับ จึงได้มีโครงการก่อสร้างเพิ่มเติม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ได้มีการขยายช่องการจราจรนะครับ จาก สอง ช่องจราจรเป็น สี่ ช่องจราจร พร้อมทางแยกต่างระดับ สี่ แห่งด้วยกัน ได้แก่บางขุนเทียน สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และวังมะนาว แล้วเสร็จในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ไปจนถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี่คือช่วงที่มีการขยายถนนนะครับในช่วงสามแยกบางปะแก้ว ถึงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเป็น สิบสี่ ช่องจราจร ซึ่งแบ่งออกเป็นช่องทางหลัก แปด ช่องจราจร และช่องทางขนานนะครับข้างละ สาม ช่องจราจร แล้วเสร็จเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ หลังจากนั้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ได้มีการขยายช่องการจราจรนะครับจาก สี่ ช่องเป็น แปด ช่องจราจร และ สิบ ช่องจราจรตามลำดับ ระหว่างทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน ถึงนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร กิโลเมตรที่ สิบ บวกถึงกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ ความยาวรวมประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร และจากการก่อสร้างการก่อสร้างถนนนะครับพระรามที่สองช่วงดาวคะนอง รวมไปถึงถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตก จากบางบัวทองไปถึงบางขุนเทียน ตอนที่ หนึ่ง สอง และ สาม ให้สอดคล้องกันต่อเนื่องตลอดทั้งสาย โดยดำเนินการนะครับก่อสร้างส่วนที่สำคัญเฉพาะทางคู่ขนาน ด้านขาเข้าและขาออกข้างละ สองถึงสาม ช่องจราจร เพื่อที่จะประหยัดงบประมาณการก่อสร้างนะครับ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คุณผู้ชมครับ ฟังตรงนี้เริ่มเหนื่อยหรือยัง แต่ยังไม่จบนะครับ นี่เพียงแค่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เท่านั้น ก็ยังมีการก่อสร้างครับ เป็นส่วนต่อขยาย จนถึงแยกต่างระดับวังมะนาว โดยขยายช่องจราจรจากเดิม สี่ ช่องจราจร เป็น หกถึงแปด ช่องจราจร แล้วก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในปี ห้าสอง หลังจากนั้นครับ มีการแก้กันเกิดขึ้นอีกแล้วครับ ในปี หกหนึ่ง ถึงปี หกสาม ใกล้จะถึงปัจจุบันแล้วนะครับ มีโครงการขยายถนนพระรามที่สองครับ ระหว่างแยกต่างระดับบางขุนเทียน จนไปถึงแยกเอกชัย จาก สิบ เลนเป็น สิบสี่ เลน มีโครงการขยายถนนพระรามที่สอง ระหว่างแยกต่างระดับบางขุนเทียน ไปจนถึงแยกต่างระดับเอกชัย จาก สิบ ช่องจราจร เป็น สิบสี่ ช่องจราจรตามลำดับเช่นเดียวกัน โดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปี หกสาม จนปี หกสาม ครับขยายถนนพระรามที่สองเช่นเดียวกันครับจากแยกต่างระดับของบางขุนเทียนไปเอกชัยจาก สิบ ช่องเป็น สิบสี่ ช่องจราจรและยังมีก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงขึ้นมาอีกด้วยซึ่งแน่นอนนะครับก็มีรวมทั้งดาวคะนองวงแหวนรอบนอกรวมไปถึงขนานไปกับถนนพระรามที่สองทางแยกต่างวังมะนาว ใกล้จะถึงปัจจุบันแล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี หกสี่ ก็เกิดโครงการขยายถนนพระรามที่สองขึ้นมาอีกครับระหว่างนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครถึงแยกต่างระดับบ้านแพ้วจาก แปด ช่องจราจรเป็น สิบสอง ช่องจราจร รวมทั้งการก่อสร้างทางยกระดับนะครับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ระยะที่สองในช่วงของเอกชัยถึงบ้านแพ้วระยะทาง สิบหกจุดหก กิโลเมตร จะถึงปัจจุบันแล้วครับ ปี หกสอง ถึงปี หกห้า และนี่คือโครงการขยายถนนพระรามที่สองนะครับในช่วงที่หนึ่งระหว่างแยกต่างระดับบ้านแพ้วจาก แปด ช่องเป็น สิบสอง ช่องช่วงที่สองก็จะเป็นตำรวจทางหลวงสมุทรสงครามไปจนถึงตรงข้ามสถานีไฟฟ้าแรงสูงสมุทรสงครามนะครับจาก แปด ช่องเป็น สิบสอง ช่องเหมือนกันและช่วงที่สามก็จะเป็นบริเวณตรงข้ามหน้าสถานีไฟฟ้าแรงสูงนะครับสมุทรสงครามไปถึงแยกต่างระดับสมุทรสงครามจาก แปด ช่องเป็น สิบสอง ช่องจราจร ช่วงที่สี่นั้นคือหน้าโชว์รูมโตโยต้าสมุทรสงครามไปถึงสะพานพระพุทธเลิศล่านภาลัยจาก แปด ช่องเป็น สิบสอง ช่องจราจรแน่นอนนะครับและนี่คือการตกแต่งหรือต่อเติมหรือสร้างใหม่เพิ่มเติมในโครงการที่เกิดขึ้นจนไปถึงปี หกหก นั้นคือทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตกนะครับโอ้โหพูดมาถึงตรงนี้ใครหลายคนฟังไทม์ไลน์กับผมแล้วน่าจะมีอาการเหนื่อยพอๆกันเลยทีเดียวแต่คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับคุณอาจจะ skip มาจนถึงตรงนี้เลยก็ได้ ว่า ระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นในแต่ละปีนั้นมันคือการก่อสร้างแบบไม่รู้จบและมันคือการก่อสร้างแบบเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าทำไมมันจึงยังสร้างไม่เสร็จแล้วเรื่องของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อาถรรพ์ หรือเป็นพื้นที่ที่มีเหตุการณ์คนเสียชีวิตสูงที่สุดในอันดับต้นๆของประเทศไทย ที่เป็นบริเวณการก่อสร้างทางยกระดับของประเทศไทยในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ตรงนี้จะมีเหตุการณ์อะไรบ้างนั้นที่สำคัญสำคัญ ช่วงหน้าครับผมจะมาเล่าให้คุณฟังกันต่อครับ
สุขชาวบ้านวันนี้ ถนนพระรามสองหรือถนนธนบุรีปากท่อ พวกเราใช้ถนนธนบุรีปากท่อเป็นประจำ ถนนเส้นนี้ทำให้พวกเรามีความสุขมาก
เพราะถนนเส้นนี้สร้างมาสิบกว่าปีแล้ว ถึงตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ
ปีนี้คุณผู้ชมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะย้อนกลับไปนะครับปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีในการก่อสร้างถนนพระรามที่สองนะฮะนั่นคือปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โอ้โหมันช่วงเวลาที่มันยาวนานบางคนอาจจะบอกว่าเป็นช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วว่ามันจะไม่คิดว่ามันจะแล้วเสร็จเลยเหรอมันก็เป็นคำถามที่หลายคนตั้งคำถามกันมาตั้งแต่ยุคสมัย ห้าสิบ ปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันนะจนล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะฮะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็เร่งสั่งการว่าถนนพระรามที่สองเนี่ยจะต้องสร้างเสร็จภายในปี หกแปด นั่นคือปีหน้านั่นเองครับซึ่งในตอนนี้ผมจะไม่บอกให้คุณผู้ชมจับตาดูหรือจะเรียกร้องให้ต้องเอ่อติดตามงานผลของรัฐบาลในการดูแลเรื่องของการสร้างถนนพระรามที่สองชุดนี้นะครับแต่ก็อยากจะให้ดูกันว่าอาถรรพ์ของถนนพระรามสองมันจะถูกแก้เสร็จในปี หกแปด หรือเปล่าอ่ะนั่นน่ะสิช่วงท้ายรายการคุณผู้ชมครับผมมีคดีความครับที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาตลอดการสร้างถนนพระรามที่สองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครนถล่มนะฮะหรือว่าคนงานเสียชีวิตนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยจะมีเหตุการณ์ในอดีตอะไรที่เคยเกิดขึ้นมาบ้างคุณผู้ชมครับไปติดตามรับชมกัน
สุขชาวบ้านวันนี้กลับมาที่ถนนพระรามสองถนนที่ทำให้พวกเรามีความสุขไม่เคยเปลี่ยนแปลงเย้ ก่อสร้างมาห้าสิบกว่าปีแล้วก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จเลยเย้
ถนนเนี่ยแข็งแรงแน่นอน เพราะพีระมิดที่ว่าแข็งแรงยังใช้เวลาสร้างน้อยกว่านี้สองเท่า
สองเท่าแข็งแรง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 
แข็งแรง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  สร้างตั้งแต่พ่อแม่ยังรักกันดีจนตอนนี้พ่อตายแม่ก็ไม่อยู่แล้วแต่ถนนก็ยังสร้างไม่เสร็
เอ้พ่อตายแล้วพ่อตายแล้วพ่อตายแล้ว
จ ถ้าวันหนึ่งพ่อแม่มาเกิดใหม่เขาก็คงจำได้ว่าเขาเจอกันที่ไหน
เอ อเหมือนเดิมเลย บรรยากาศเหมือนเดิมคิดถึงเมื่อไหร่มาที่นี่ไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยน
คลิปเก่าถ่ายเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แต่ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิ
เหมือนเดิมเย้
ม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
วอนผู้เกี่ยวข้องช่วยสร้างถนนนี้ไปนานๆเพื่อรัฐบาลจะเอาไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ถนนร้อยปีคนเปลี่ยนถนนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
สมภพชอบประดับรายงานจากถนนพระรามสองถนนหน้าบ้าน โอ้ถนนแสนงาม ช่างก่อสร้างสดใส รถติดบรรลัย ไปหัวหินห้าชั่วโมงห้าชั่วโมง
และที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเมื่อปลายปีที่ผ่านมาและต้นปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเลยนะครับ ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการได้มีการระงับการก่อสร้างบนถนนพระรามสองเป็นเวลา เจ็ด วัน เพื่อที่จะตรวจสอบหาสาเหตุนะครับ แบบหล่อหัวเสาทางยกระดับ หล่นทับคนงานชาวเมียนมาเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บหนึ่งคน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ความคืบหน้าที่แบบหล่อหัวเสาทางยกระดับนะครับในโครงการก่อสร้างถนนพระรามที่สองในช่วงซอย แปดสิบสอง นะครับที่หล่นลงมาทับคนงานชาวเมียนมา เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บ หนึ่งคนนะครับ จากการสำรวจงานก่อสร้างทั้งจุดเกิดเหตุ เกาะกลางรวมถึงงานก่อสร้างในฝั่งขาออกพบว่าไม่มีคนงานเข้าดำเนินงานก่อสร้างนะครับซึ่งในตอนนั้นเองโครงการก่อสร้างก็ถูกระงับงานก่อสร้างเป็นเวลา เจ็ด วัน ซึ่งมันก็ทำให้ขยายระยะเวลาการก่อสร้างออกไปอีกนะครับ ซึ่งอยู่ในการตรวจสอบหาสาเหตุ ขณะที่ในการสอบสวนนะครับในตอนนั้นก็มีพันตำรวจเอกปรีชาหนูสลุงซึ่งท่านเป็นผู้กำกับการของสน.แสมดำนะครับ บอกว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้เข้ามาสอบปากคำกับชาวเมียนมาผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาล เบื้องต้นเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าให้ที่เกิดเหตุให้ฟังนะครับว่าระหว่างที่อยู่ในช่วงของเวลาการทำงานตามปกติพนักงานก่อสร้างนะครับชาวเมียนมาก็ได้เข้าไปเคลื่อนย้ายแม่แบบเก็บเข้าหลังเลิกงานก็คือเคลื่อนย้ายตามปกติครับมีคนงานหลายคนนะฮะในณขณะนั้นที่ทำงานอยู่จนเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาได้ครับ แบบก่อสร้างก็หล่นลงมาทับคนงานเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บหนึ่งคนที่บริเวณถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียนซึ่งแน่นอนนะฮะในตอนนั้นการจราจรก็คือติดขัดกันครับทั้งสองฝั่งขาเข้าและขาออกนะฮะโดยเฉพาะฝั่งขาเข้าก็ติดอย่างหนักเลยทีเดียวโดยก็มีตำรวจจราจรของสน.แสมดำนะครับ เร่งดำเนินการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนใช้ทางสัญจร ทั้งนี้เนี่ยถนนเส้นดังกล่าวจริงๆแล้วเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายครั้งด้วยกันอย่างเหตุรถชนกันหลายสิบคันแล้วก็รวมไปถึงนะครับเหตุชิ้นส่วนแผ่นปูนก่อสร้างทางด่วนเนี่ยถนนพระรามสองถ้ายังจำกันได้เนาะ หล่นลงมาทับคนงานเสียชีวิตหนึ่งคนรวมไปถึงเหตุเครนก่อสร้างเนี่ยล้มขวางการก่อสร้างกลางถนนนะครับสำหรับสาเหตุนะฮะที่แบบแม่แบบที่หล่นลงมาทับคนงานชาวเมียนมาเสียชีวิตและบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับก็อยู่ระหว่างการสอบสวน จนมาถึงปัจจุบันนั่นเองครับ สำหรับเหตุการณ์ที่สองนะครับนั่นคือรถเครนสลิงขาดถนนพระรามสอง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เสียชีวิตหนึ่งคน และเจ็บอีกหนึ่งคนด้วยกันนะครับ เหตุการณ์คุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีหกหกมาแล้วหยุดงานไปเจ็ดวันในการก่อสร้างครั้งนี้สั่งหยุดก่อสร้างสามวันนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ห่างกันไม่นานครับนี่คือ สิบแปด มกราคมผ่านมาแค่หนึ่งเดือนเต็มๆเท่านั้นในปี หกเจ็ด ช่วงต้นปีนี้เอง ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า รถเครนสลิงขาดทำให้กระเช้ารถเครนเนี่ย ตกลงมาจนทำให้คนงานเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บหนึ่งคนขณะก่อสร้างโครงการก่อสร้างถนนยกระดับพระรามที่สองอีกแล้วนะครับ แน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนครับและบาดเจ็บหนึ่งคนนะฮะโดยทางนายอภิรัตน์นะครับชัยวงศ์น้อยซึ่งเป็นอธิบดีกรมทางหลวงที่ดูแลนะฮะการก่อสร้างถนนพระรามที่สองทั้งหมด ก็สั่งให้บริษัทก่อสร้างทางยกระดับบริเวณพระรามสองครับต้องหยุดก่อสร้างสามวัน หลังเกิดอุบัติเหตุที่คนงานเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บหนึ่งคน ขณะที่ขึ้นกระเช้ารถเครนนะครับเพื่อที่จะไปซ่อมบำรุงเครื่องจักร สาเหตุในคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากความประมาทของพนักงานเองนะครับรวมไปถึงคนที่ขับรถเครนคันที่เกิดเหตุ ทางอธิบดีบอกว่าอาจจะเกิดจากความที่ไม่มีความชำนาญในการขับนั่นเอง ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเข้าไปตรวจสอบบริเวณงานก่อสร้างทางช่วงทางยกระดับปากซอยถนนพระรามที่สอง เจ็ดสิบสอง หลังเกิดเหตุที่รถสลิงขาดนะฮะซึ่งในตอนนั้นในรถเครนคันดังกล่าวนะครับก็บรรทุกคนงานสองคนด้วยกันก็ตกลงมาจากพื้นนะครับจากบนกระเช้าเนี่ยลงมาบนพื้นเลยจากความสูงประมาณสิบห้าเมตรส่งผลให้เสียชีวิตหนึ่งคนนั้นคือนายวิภาคพรหมประสงค์ผู้บาดเจ็บก็คือนายธีรพัฒน์ขันนอกนะครับ ซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกันอีกครั้งหนึ่งด้วยละกัน และหลังจากเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับทางด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคมนะฮะในฐานะโฆษกกระทรวงคมนาคมก็ออกมาเปิดเผยภายหลังนะครับว่าตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพนักงานบริษัทที่ดำเนินการก่อสร้างทางยกระดับทั้งสองคนก็ได้มีการขึ้นไปนำน้ำมันนะครับ ที่วางเอาไว้บนสะพานที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยนำมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแล้วก็ซ่อมบำรุงรถเครนส่วนคนขับรถเครนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่พนักงานขับรถประจำนะครับก็เลยบอกว่าอาจจะไม่มีความชำนาญในการใช้เครื่องจักรนั่นเองแล้วก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าอุบัติเหตุครั้งนี้อาจจะเกิดจากความประมาทของพนักงานและพบว่าไม่ได้สวมเครื่องแต่งกายหรือว่า safety เพื่อความปลอดภัยอย่างถูกต้องแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ให้ดำเนินการก่อสร้างซึ่งเบื้องต้นในตอนนั้นก็มีการหยุดการก่อสร้างนะครับอย่างน้อยสามวันด้วยกัน ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันมีอีกหลากหลายเหตุการณ์คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นน้ำปูนนะฮะที่หล่อก่อสร้างเนี่ยตกลงมาใส่รถของประชาชนหรือแม้กระทั่งคานเหล็กต่างๆนะครับตกลงมาใส่รถประชาชนแต่ก็เคราะห์ดีบางคนก็ไม่ได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับแล้วทีนี้มันก็มีหลายคำถามเกิดขึ้นมาว่าแล้ว เมื่อไหร่ถนนพระรามที่สองนะครับจะสร้างเสร็จสักทีซึ่งแน่นอนปัญหานี้ก็ยังคงคาราคาซังนะฮะและเป็นคำถามว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับติดอะไรกันนักกันหนาคงเป็นคำถามของคนใช้รถใช้ถนนผ่านพระรามสองที่ไปเมื่อไหร่ก็จะประสบปัญหาดังกล่าวแน่นอนนะครับซึ่งต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาจริงๆอย่างที่บอกกันฮะมันก็จะมีกันทั้งการปรับถนนใหม่การสร้างใหม่เพิ่มเติมนะครับหรือว่าช่องการจราจรที่มีการขยายมากยิ่งขึ้นนู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งแน่นอนครับมีผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลายครั้งก็พบว่าการก่อสร้างเนี่ยก็มีส่วนจริงแต่ปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มาจากหลายสาเหตุนะครับผมจะเล่าปัญหาที่ประชาชนคนส่วนใหญ่เนี่ย feedback มาให้ฟังกันอย่างเช่นหนึ่งขาดการจัดการปัญหาร่วมกันอย่างช่วงของการเริ่มโครงการนะครับผู้รับเหมาจะทำงานได้เฉพาะช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่เท่านั้นเพราะว่าตำรวจจราจรครับก็ไม่อยากให้ทำในช่วงเช้าเพราะว่ารถติดแต่เมื่อเลือกเดินหน้าก่อสร้างเต็ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด สาม เดือนที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าโครงการก่อสร้างทางคู่ขนานเนี่ยก็เกือบเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งแน่นอนนะครับหลายคนอาจจะมีข่าวดีว่าปี หกแปด เนี่ยอาจจะเสร็จแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วสองครับปัญหาใหญ่ที่อยู่ที่แบบก่อสร้างเนี่ยมันเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าจริงๆนายช่างผู้รับผิดชอบโครงการก็ออกมาบอกถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าการออกแบบผิวถนนนะครับบางกว่าที่ควรจะเป็นเพราะตามแบบกำหนดเนี่ยให้ผิวถนนเนี่ยหนาแค่ สิบสาม เซนติเมตรซึ่งถนนหลักนะครับที่มีรถบรรทุกวิ่งผ่านจำนวนมากเนี่ยควรจะมีผิวถนนหนากว่า ยี่สิบ เซนติเมตร ที่สำคัญหากปล่อยให้มีการก่อสร้างตามแบบก็จะทำให้ถนนเส้นนี้ครับอยู่ได้ไม่เกิน สาม ปีก็ต้องมีการปรับปรุงใหม่เรื่อยๆทั้งนี้นะฮะกรมทางหลวงก็ใช้เวลากว่าหนึ่งปีนะครับในการแก้ไขผิวถนนก็คือสร้างไปสร้างแล้วสร้างซ้ำแต่ก็ยังแก้ไม่เสร็จทีเดียวนะครับซึ่งเรื่องนี้นะฮะนายช่างของโครงการเนี่ยของกรมทางหลวงก็ออกมาบอกถึงปัญหาต้นเหตุเลยนะฮะว่าการแก้ไขแบบเนี่ยก็ทำให้งานส่วนหนึ่งล่าช้าและการแก้ไขแบบก็มีผลกระทบกับสภาพคล่องของผู้รับจ้างเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในอีกอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมีข่าวดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องนี้แน่นอนนะฮะทางหลวงรวมไปถึงกรุงเทพมหานครออกมาบอกเลยนะครับล่าสุดว่ามั่นใจโครงการก่อสร้างถนนพระรามสองจะเสร็จทุกโครงการภายในปี หกแปด นะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะครับเรื่องนี้ยังมีแอบบอกด้วยถึงนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินว่าที่กระแสการท่องเที่ยวหัวหินซบเซาเนี่ยไม่เกี่ยวกับการก่อสร้างถนนพระรามที่สองแน่นอนเตรียมตัวเลยละกันปี หกแปด นะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาจองแล้วก็พักโรงแรมเนี่ยเพียบแน่นอนนะฮะซึ่งเรื่องนี้นะครับนายสราวุธทรง ศิวิไลนะครับซึ่งเป็นอธิบดีกรมทางหลวงก็ประจำปีนี้นะครับท่านเองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าจากที่นายกรัฐมนตรีสั่งการให้กรมทางหลวงนะครับและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้หาแนวทางการปฏิบัติและดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเพื่อลดปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างบริเวณทางหลวงหมายเลขสามสิบห้าสายดาวคะนองวังมะนาวถนนพระรามสองนะครับและเพื่อสร้างความมั่นใจในการเดินทางให้แก่พี่น้องประชาชนปัจจุบันนี้ทางหลวงหมายเลขสามสิบห้าสายดาวคะนองถึงวังมะนาวนะครับก็มีโครงการก่อสร้างที่อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ทั้งหมดสามโครงการได้แก่นะฮะทางหลวงหมายเลขสามสิบห้าสายธนบุรีถึงปากท่อแล้วก็รวมไปถึงตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยนะครับผู้รับผิดชอบนั่นก็คือกรมทางหลวงโครงการที่สองนะฮะนั่นคือทางหลวงพิเศษหมายเลขแปดสิบสองสายทางยกระดับครับบางขุนเทียนถึงบ้านแพ้วช่วงเอกชัยถึงบ้านแพ้วนะครับก็รับผิดชอบโดยกรมทางหลวงนั่นเองสุดท้ายคือสามครับกรมทางหลวงพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกนะครับตรงนี้เนี่ยผู้รับผิดชอบนะครับนั่นก็คือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยซึ่งทั้งสามโครงการเนี่ยมีความคืบหน้าการก่อสร้างงานโยธาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะสามารถเปิดให้ทดลองใช้บริการภายในปีหกแปดเลยซึ่งแน่นอนนะครับท่านเองก็พูดถึงเรื่องของอาการก่อสร้างในการดำเนินงานที่จริงๆแล้วตามกรอบระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะต้องพูดถึงการครอบคลุมสิทธิที่ล่าช้าเกิดขึ้นเนื่องจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ด้วยจากปัจจัยความล่าช้าเหล่านี้นะครับกรมทางหลวงก็ได้ทำการเร่งรัดติดตามการทำงานของผู้รับจ้างอย่างใกล้ชิดนะฮะขณะที่หน่วยงานนั้นคือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.ก็ให้ข้อมูลเสริมด้วยนะว่าทางหน่วยงานเองก็ได้กำกับนะครับและติดตามผู้รับเหมารับจ้างทุกสัญญาอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าประสงค์จะเร่งรัดนะครับการดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีการเร่งรัดการดำเนินงานให้เปิดใช้สะพานคู่ขนานพระรามเก้าก่อนนะครับช่วงต่างระดับบางคโลถึงถนนสุขสวัสดิ์นะครับภายในเดือนกรกฎาคมในปีหกเจ็ดปีนี้แล้วก็เร่งรัดงานก่อสร้างที่เหลืออยู่นะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกต่อผู้ใช้ทางบนถนนพระรามที่สองนะฮะโดยคาดการณ์ว่าจะสามารถดำเนินงานนะครับก่อสร้างช่วงทางหลักนั้นคือเมนไลน์ตั้งแต่ต้นทางถนนพระรามสองถึงบริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเพื่อที่จะเชื่อมต่อการเดินทางกับโครงการทางยกระดับของกรมทางหลวงให้แล้วเสร็จได้ภายในเดือนคุณผู้ชมครับปักหมุดรอดีๆนะฮะนั่นคือเดือนมิถุนายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและณปัจจุบันนี้นะฮะนั่นคือเดือนเมษายนนะครับในปี หกเจ็ด ก็หวังว่าคุณผู้ชมครับจะกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยด้วยละกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากรายการไขปมผ่านเลนนะครับทาง Police TV นะครับแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้เอาเรื่องประวัติถนนพระรามสองเนี่ยและคดีความเล็กๆน้อยๆมาฝากกันแน่ส่วนใครที่จะมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือว่าเป็นพื้นที่การก่อสร้างแบบไม่รู้จบอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบไม่รู้จบหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมและรับฟังด้วยละกันครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อมีเหตุการณ์คนเสียชีวิตครั้งหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นสลิงขาดก็ดีหรือว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนก็ดีหรือแม้กระทั่งคนงานเสียชีวิตนะฮะจากการก่อสร้างก็ดีหรือปริศนาคดีความที่ยังไม่ถูกไขนะฮะให้มันกระจ่างก็ดีนะครับก็ทำให้การก่อสร้างเนี่ยก็จะต้องหยุดชะงักนะฮะแล้วก็ยืดระยะเวลายาวนานต่อไปเรื่อยๆแต่มันก็ไม่น่าจะนานจนถึงห้าสิบปีไหมมันก็กลายเป็นคำถามที่หลายคนก็มี question mark นะฮะคำถามกันขึ้นมาเต็มโซเชียลมีเดียกันเต็มไปหมดนะครับจนถึงขนาดบางคนไม่อยากจะ ผ่านถนนพระรามสอง บางคน จะไปเที่ยวหัวหินก็แบบขอเปลี่ยนไปเที่ยวพัทยาดีกว่าเพราะว่าไม่อยากจะผ่านถนนพระรามสองเพราะกลัวมันอันตรายนี่แหละจนทำให้เศรษฐกิจของ พื้นที่จังหวัดหัวหินนะครับก็ซบเซาลงเรื่อยๆนะฮะจากการสร้างสะพานพระรามสองถนนพระรามสองคุณผู้ชมครับที่ยังคงไม่เสร็จสิ้นสักทีนะฮะทีนี้ผมมีไทม์ไลน์ครับสุดท้ายเลยที่ฝากคุณผู้ชมนะฮะนั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก นี่คือเริ่มก่อสร้างนะฮะหลังจากนั้นมาเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นปี สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด ก็คือเป็นการขยายพื้นที่ขยายเสร็จปุ๊บขยายไปเรื่อยๆขยายไปขยายมาครับก็มีการสร้างทางต่างระดับนะฮะหรือจะเรียกว่าเป็นสะพานต่างระดับก็ได้เป็นสะพานพระรามที่สองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือมีการเริ่มยกระดับบางขุนเทียนกับมหาสินในปีหกสิบสองถึงปีหกสิบห้ามันก็เลยเรียกได้ว่าเป็นการก่อสร้างซ้ำแล้วซ้ำอีกขยายแล้วขยายอีกขยายทำแล้วทำอีกคนเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตอีกเมื่อไหร่มันจะเสร็จสิ้นสักทีจนท้ายที่สุดอย่างที่บอกนะฮะว่าปีหกสิบแปดเนี่ยก็มีการขีดเส้นตายนะครับว่าถนนพระรามที่สองจะต้องสร้างเสร็จในปีหน้านั่นเองแต่จะเป็นอย่างไรนั้นคุณผู้ชมครับต้องรอติดตามกันและนี่คือเรื่องราวของถนนพระรามสองนะครับที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้กับรายการไขปมผ่านเลนในช่วงวันหยุดยาวนะครับมหาสงกรานต์นะครับมาฝากกันเพราะว่าถ้าใครจะเดินทางไปเที่ยวกันนะครับผ่านถนนพระรามที่สองลงภาคใต้ ต้องผ่านพระรามสองแน่นอนอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งใครจะไปชุมพรหรือแบบอขอขับรถไปหัวหินก็ดีไม่มีเส้นทางไหนผ่านไปได้ครับนอกจากถนนพระรามสองครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ